อันนี้ก็จะเป็นการตระเตรียมต้นกระถินนะคะ ซึ่งยังรออีกหลาย อืม อันนี้ก็คุณพี่ชายนะคะ อนุโมค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นของธนาภานะคะ ร่วมกับคุณยาย อ่า สาธุละ สาธุละ อ่า จะเป็นกระถินวันสุดท้ายที่จะได้ร่วมทอดสำหรับกระถินปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุญกฐินกับใคร อ่า สาธุละ สาธุละ อ่า หกนะคะ ก็บุญกับการเตรียมต้นอยู่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณหลาดกับคุณยายอยู่ กำลังเดาอยู่ว่าคุณยายจะมีแรง ธนาภารับเงินกฐินไปนะคะ เพื่อสมทบทุนในการซื้อที่ดินของวัด ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นของธนาภานะคะ ร่วมกับคุณยาย เป็นถังของทางวัดส่งมาให้ ไม่แต่งเติม เติมแค่เงินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศโมทนาสาธุบุญกับคุณยายธนาภาด้วย ดูสิ คุณยายจะอนุโมทนาสาธุ เจอกันต่อไปนะคะ คลิปหน้าต้นไม้เสียบยังไม่มาเลยจ้า สองสาวนี้ก็รอจดยอดอยู่นะคะ กำลังทำการตลาดคุณยายนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงเช้าก็มาเตรียมต้นกระถินนะคะ กับญาติพี่น้องที่บ้านคุณยายนั่งปรึกษาหารือวางแผนกันว่าจะไปยังไงเตรียมอะไรไปมั่งนั่งปรึกษาหารือวางแผนกันว่าจะไปยังไงเตรียมอะไรไปมั่งเจอกันต่อไปนะคะ คลิปหน้า อืม อันนี้ก็คุณพี่ชายนะคะ อนุโมบุญกฐินกับใคร นั่งปรึกษาหารือวางแผนกันว่าจะไปยังไงเตรียมอะไรไปมั่ง อ่า สาธุแล้วสาธุแล้ว อ่า ต้นไม้เสียบยังไม่มาเลยจ้า สองสาวนี้ก็รอจดยอดอยู่นะคะ กำลังทำการตลาด ก็รอรวมญาติมิตรสหายมาร่วมทอดกฐินในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธนาภารับเงินกฐินไปนะคะ เพื่อสมทบทุนในการซื้อที่ดินของวัด อันนี้ก็จะเป็นการตระเตรียมต้นกฐินนะคะ ซึ่งยังรออีกหลาย ก็กำลังธนาภารับเงินกฐินไปนะคะ เพื่อสมทบทุนในการซื้อที่ดินของวัด อืม อันนี้ก็คุณพี่ชายนะคะ อนุโม เจอกันต่อไปนะคะ คลิปหน้าหกนะคะ ก็บุญกับการเตรียมต้นอยู่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณอืม อันนี้ก็คุณพี่ชายนะคะ อนุโมทนาในการเตรียมต้นกฐินนะคะ ช่วงเช้า โมทนาสาธุบุญกับคุณยายธนาภาด้วย ดูสิ คุณยายจะอนุโมทนาสาธุ จะเป็นกฐินวันสุดท้ายที่จะได้ร่วมทอดสำหรับกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจอกันต่อไปนะคะ คลิปหน้าค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นของธนาภานะคะ ร่วมกับคุณยาย อันนี้ก็จะเป็นการตระเตรียมต้นกระถินนะคะ ซึ่งยังรออีกหลาย จะเป็นกระถินวันสุดท้ายที่จะได้ร่วมทอดสำหรับกระถินปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลาดกับคุณยายอยู่ กำลังเดาอยู่ว่าคุณยายจะมีแรงพี่ๆน้องๆที่มาช่วยเตรียมงานให้ราบรื่น เพราะวันนี้ไปทอดกฐินไหม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่อยู่ที่บ้าน ก็รอรวมญาติมิตรสหายมาร่วมทอดกฐินในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ต้นไม้เสียบยังไม่มาเลยจ้า สองสาวนี้ก็รอจดยอดอยู่นะคะ กำลังทำการตัดค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นของธนาภานะคะ ร่วมกับคุณยาย ต้นไม้เสียบยังไม่มาเลยจ้า สองสาวนี้ก็รอจดยอดอยู่นะคะ กำลังทำการตังไปทอดกฐินไหม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่อยู่ที่บ้านคุณยายนะคะ บ้านคุณยายนะคะโมทนาสาธุบุญกับคุณยายธนาภาด้วย ดูสิ คุณยายจะอนุโมทนาสาธุอ่าสาธุแล้วสาธุแล้วอ่าอันนี้ก็จะเป็นการตระเตรียมต้นกระถินนะคะ ซึ่งยังรออีกหลาย เจอกันต่อไปนะคะ คลิปหน้าอ่าสาธุแล้วสาธุแล้วอ่านั่งปรึกษาหารือวางแผนกันว่าจะไปยังไงเตรียมอะไรไปมั่ง บ้านคุณยายนะคะ เป็นถังของทางวัดส่งมาให้ ไม่แต่งเติม เติมแค่เงินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ จะเป็นกฐินวันสุดท้ายที่จะได้ร่วมทอดสำหรับกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปทอดกฐินไหม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่อยู่ที่บ้าน อันนี้ก็จะเป็นการตระเตรียมต้นกฐินนะคะ ซึ่งยังรออีกหลาย ธนาพารับเงินกฐินไปนะคะ เพื่อสมทบทุนในการซื้อที่ดินของวัด ต้นไม้เสียบยังไม่มาเลยจ้า